การลดน้ำหนัก การกินสำคัญอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้มแข็งแล้วก็ฉลาด รู้วิธีการกินอย่างถูกต้อง ปริมาณต่อวันที่เราต้องการ ต้องกินให้พอ แล้วค่อยๆลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละอาทิตย์ ในแต่ละวีคไป แต่บางคนเข้าใจผิดไปหักดิบไปตัดเยอะร่างกายมันรับไม่ได้นะ มันก็กลับมาโยโย่การลดน้ำหนัก กับอาหารที่มัน สัมพันธ์กัน ปริมาณแป้งต่อวันที่ร่างกายต้องใช้ก็ต้องได้เพียงพอ ปริมาณโปรตีนก็ต้องเพียงพอ ปริมาณวิตามินก็ต้องเพียงพอ เพราะฉะนั้น เราจะค่อยๆลดตามจำนวนวันที่ออกกำลังกาย นี่คือการลดอย่างยั่งยืนและก็ได้ผล แล้วก็เรียนรู้เรื่องโภชนาการไปในตัว หากเราเข้มแข็ง ในเรื่องการกินเข้มแข็งหมายความว่าเราบังคับตัวเองได้ อันนั้นคือเราชนะ แล้วการลดน้ำหนักมันจะไปสู่เป้าหมายได้อย่างชัดเจน เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะแนะนำวิธี การฝึกวินัยในการกิน หมายความว่า เราจำเป็นจะต้องคุม แล้วก็ลดปริมาณห้าอย่าง สมมติห้าอย่างนะ เราจะทำอย่างแรกให้ได้ก่อน จำนวนน้อยลง รสชาติจืดลง เราจะค่อยๆทำได้ทีละอย่างทีละอย่าง นี่คือวินัยในการฝึกในการกินอาหาร พอเราฝึกแบบนี้ร่างกายชิน ทีนี้เราก็มีวินัยไปอัตโนมัติเลยนะ มันเป็นการฝึกวินัยให้กับตัวเอง ไปโดยปริยายนั่นก็คือฝึกทำทีละอย่างทีละอย่าง อย่าไปใจร้อน อย่าไปหักดิบ อย่าไปตัดทีเดียวทั้งหมด ร่างกายที่สุดแล้วร่างกายจะทนไม่ได้